สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลเจลีกมาชิดาเชเวียชนะโตเกียวเวอร์ดี้ห้าประตูต่อศูนย์เกียวโตแซงก้าพ่ายซานเฟฮิโรชิมาศูนย์ประตูต่อห้าจูบิโรอิวาตะเสมออุระเรดไดมอนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอฟ ซี โตเกียวเสมอโยโกฮาม่าเอฟมารินอสหนึ่งประตูต่อหนึ่งคาชิมะแอตเลอร์ชนะวิสเซลโกเบหนึ่งประตูต่อศูนย์กัมบะโอซาก้าชนะคาวาซากิฟอนตาเล่สามประตูต่อหนึ่งโชนันเบเมเล่ชนะนิงาตะสองประตูต่อหนึ่งและคาชิวะเรโซชนะคอนโซเล่ซัปเปโลสองประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของเจลีกอันดับหนึ่งมาชิราเชเวียสิบห้านัดสามสิบสองแต้มสองวิสเซลโกเบสิบห้านัดยี่สิบเก้าแต้มสามคาชิมะแอตเลอร์สิบห้านัดยี่สิบเก้าแต้มสี่กัมบะโอซาก้าสิบห้านัดยี่สิบห้าแต้มห้านาโกย่าแกมปัสสิบห้านัดยี่สิบห้าแต้มหกอุระเรดไดมอนด์สิบห้านัดยี่สิบสี่แต้มเจ็ดเซโซโอซาก้าสิบห้านัดยี่สิบสามแต้มแปด เอฟ ซี โตเกียวสิบห้านัดยี่สิบสามแต้มเก้าซานเฟริชิมาสิบสี่นัดยี่สิบสองแต้มสิบคาชิวะเรโซสิบสี่นัดยี่สิบเอ็ดแต้ม สิบเอ็ดอวิปาฟุโกกะสิบห้านัดสิบเก้าแต้มสิบสองโตเกียวเวอร์ดี้สิบห้านัดสิบแปดแต้มสิบสามโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสิบสามนัดสิบเจ็ดแต้มสิบสี่คาวาซากิฟอนตาเล่สิบห้านัดสิบหกแต้มสิบห้านิงาตะสิบห้านัดสิบหกแต้มสิบหกจิบิโรอิวาตะสิบห้านัดสิบห้าแต้มสิบเจ็ดซาคันโทสุสิบห้านัดสิบสี่แต้มสิบแปดโชนันเบเมเล่สิบห้านัดสิบสี่แต้มสิบเก้าคอนโซเล่ซัปโปโรสิบห้านัดสิบเอ็ดแต้มและอันดับที่ยี่สิบเกียวโตแซงก้าสิบห้านัดเก้าแต้ม ผลฟุตบอลไทยลีกขอนแก่นยูไนเต็ดชนะสุโขทัย เอฟ ซี ห้าประตูต่อหนึ่งนครปฐมยูไนเต็ดพ่าย บี จี ปทุมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสามและราชบุรี เอฟ ซี เสมอการท่าเรือสองประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีกอันดับที่สามคือการท่าเรือ เอฟ ซี ครับยี่สิบเก้านัดห้าสิบสี่แต้มอันดับที่สี่ บี จี ปทุมยี่สิบเก้านัดห้าสิบเอ็ดแต้ม อันดับที่หกราชบุรี เอฟ ซี ยี่สิบเก้านัดสามสิบหกแต้ม อันดับที่เจ็ดครับขอนแก่นครับยี่สิบเก้านัดสามสิบห้าแต้มสิบเอ็ดนครปฐมครับยี่สิบเก้านัดสามสิบสามแต้มสิบสองลำพูนวอริเออร์ยี่สิบเก้านัดสามสิบสองแต้มและอันดับที่สิบสามสุโขทัยยี่สิบเก้านัดสามสิบสองแต้ม ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนัดสุดท้ายนัดปิดฤดูกาลนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดสามประตูต่อหนึ่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพ่ายท็อตแนมฮอตสเปอร์ ศูนย์ประตูต่อสามลูตันทาวน์พ่ายฟูแล่มไปสองประตูต่อสี่ลิเวอร์พูลชนะวูฟแฮมตันสองประตูต่อศูนย์คริสตัลพาเลซชนะแอสตันวิลล่าห้าประตูต่อศูนย์เชลซีชนะบอร์นมัธสองประตูต่อหนึ่งเบอร์ลี่พ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งประตูต่อสองไบรตันพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อสองแบรนท์ฟอร์ดพ่ายนิวคาสเซิลไปสองประตูต่อสี่และอาร์เซนอลชนะเอเวอร์ตันสองประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนนะครับในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอันดับหนึ่งครับแมนเชสเตอร์ซิตี้สามสิบแปดนัดเก้าสิบเอ็ดแต้มคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับที่สองอาร์เซนอลสามสิบแปดนัดแปดสิบเก้าแต้มอันดับที่สามลิเวอร์พูลครับสามสิบแปดนัดมีแปดสิบสองแต้มสี่แอสตันวิลล่าครับสามสิบแปดนัดหกสิบแปดแต้ม หนึ่งถึงสี่ นะครับอันดับ หนึ่งถึงสี่ ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับอันดับที่ห้าทอตแนมฮอตสเปอร์สามสิบแปดนัดหกสิบหกแต้ม ทางด้านของสเปอร์นั้นได้ไปเตะยูโรปาลีกนะครับรอบแบ่งกลุ่มอันดับที่หกเชลซีสามสิบแปดนัดหกสิบสามแต้มเจ็ดนิวคาสเซิลสามสิบแปดนัดหกสิบแต้มแปดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามสิบแปดนัดหกสิบแต้มเก้าเวสต์แฮมสามสิบแปดนัดห้าสิบสองแต้มสิบคริสตัลพาเลซสามสิบแปดนัดสี่สิบเก้าแต้มสิบเอ็ดไบรตันสามสิบแปดนัดสี่สิบแปดแต้มสิบสองบอร์นมัธสามสิบแปดนัดสี่สิบแปดแต้มสิบสามฟูแล่มสามสิบแปดนัดสี่สิบเจ็ดแต้มสิบสี่วูฟแฮมตันสามสิบแปดนัดสี่สิบหกแต้มสิบห้าเอเวอร์ตันสามสิบแปดนัดสี่สิบแต้มสิบหกเบรนท์ฟอร์ดสามสิบแปดนัดสามสิบเก้าแต้ม สิบเจ็ดนอตติงแฮมฟอเรสต์สามสิบแปดนัดสามสิบสองแต้มสิบแปดลูตันทาวน์สามสิบแปดนัดยี่สิบหกแต้มสิบเก้าเบิร์นลี่สามสิบแปดนัดยี่สิบสี่แต้มและอันดับที่ยี่สิบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสามสิบแปดนัดสิบหกแต้ม อันดับที่สิบแปดถึงยี่สิบก็คือลูตันทาวน์เบิร์นลี่และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตกชั้นไปเล่นแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้านะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนเรอัลมาดริดพ่ายเรอัลโซซิดัดศูนย์ประตูต่อสองคาดิสเสมอลาพามัสศูนย์ประตูต่อศูนย์มายองกาเสมออามาเรียสองประตูต่อสองบาเลนเซียพ่ายคิโรนาหนึ่งประตูต่อสามบีเรียลเสมอเรอัลมาดริดสี่ประตูต่อสี่บาร์เซโลนาชนะราโยเบกาโนสามประตูต่อศูนย์แอตเลติกบิลเบาชนะเซบีย่าสองประตูต่อศูนย์แอตเลติโกมาดริดพลิกล็อกพ่ายโอซาซูน่าหนึ่งประตูต่อสี่และกรานาดาพ่ายเซลตาบีโก้หนึ่งประตูต่อสองสรุปตารางคะแนนในส่วนของลาลิก้าสเปนอันดับหนึ่งเรอัลมาดริดสามสิบเจ็ดนัดเก้าสิบสี่แต้มสองบาร์เซโลนาสามสิบเจ็ดนัดแปดสิบสองแต้มสามคิโรนาสามสิบเจ็ดนัดเจ็ดสิบแปดแต้มสี่แอตเลติโกมาดริดสามสิบเจ็ดนัดเจ็ดสิบสามแต้มห้าแอตเลติกบิลเบาสามสิบเจ็ดนัดหกสิบห้าแต้มหกเรอัลโซซิดาดสามสิบเจ็ดนัดหกสิบแต้มเจ็ดเรอัลเบติสสามสิบเจ็ดนัดห้าสิบหกแต้มแปดบียาร์เรอัลสามสิบเจ็ดนัดห้าสิบสองแต้มเก้าบาเลนเซียสามสิบเจ็ดนัดสี่สิบแปดแต้มสิบอาราเบสสามสิบเจ็ดนัดสี่สิบห้าแต้มสิบเอ็ดโอซาซูน่าสามสิบเจ็ดนัดสี่สิบสี่แต้มสิบสองเคตาเฟ่สามสิบเจ็ดนัดสี่สิบสามแต้มสิบสามเซบีย่าสามสิบเจ็ดนัดสี่สิบเอ็ดแต้มสิบสี่เซลตาบิโก้สามสิบเจ็ดนัดสี่สิบแต้มสิบห้าลาพามัสสามสิบเจ็ดนัดสามสิบเก้าแต้มสิบหกเรโยเกโน่ครับสามสิบเจ็ดนัดสามสิบแปดแต้มสิบเจ็ดมายองกาสามสิบเจ็ดนัดสามสิบเจ็ดแต้มสิบแปดคาดิสสามสิบเจ็ดนัดสามสิบสามแต้มสิบเก้ากานาดาสามสิบเจ็ดนัดยี่สิบเอ็ดแต้มและอันดับที่ยี่สิบอัลเมเรียสามสิบเจ็ดนัดสิบแปดแต้ม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลีซัสโซโลพ่ายกายาลีศูนย์ประตูต่อสอง มอนซาพ่ายโฟซิโนเน่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อูดิเนเซ่เสมอเอมโปลีหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อินเตอร์มิลานเสมอลาซิโอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และโรม่าชนะเจนัวหนึ่งประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของกัลโช่เซเรีย อาอิตาลี อินเตอร์มิลานอันดับหนึ่งครับ สามสิบเจ็ด นัด เก้าสิบสาม แต้ม โรม่าอันดับที่หกครับ สามสิบเจ็ด นัด หกสิบสาม แต้ม ลาซิโออันดับที่เจ็ด สามสิบเจ็ด นัด หกสิบ แต้ม เจนัวอันดับสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด นัด สี่สิบหก แต้ม มอนซาอันดับสิบสอง สามสิบเจ็ด นัด สี่สิบห้า แต้ม กายาลีอันดับที่สิบสี่ สามสิบเจ็ด นัด สามสิบหก แต้ม โฟซิโนเน่อันดับที่สิบห้าครับ สามสิบเจ็ด นัด สามสิบห้า แต้ม อูเดเนเซ่อันดับสิบเจ็ดครับ สามสิบเจ็ด นัดมี สามสิบสี่ แต้ม เอมโปลีอันดับสิบแปด สามสิบเจ็ด นัด สามสิบสาม แต้ม และซาสซูโอโลนะครับอันดับสิบเก้าครับ สามสิบเจ็ด นัด ยี่สิบเก้า แต้ม ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ลอริยองชนะเกงมงฟูดห้าประตูต่อศูนย์ โมนาโกชนะน้องสี่ประตูต่อศูนย์ ลิวเสมอนี้สองประตูต่อสอง ลียงชนะสตาร์บุ๊กสองประตูต่อหนึ่ง แลงชนะแลนสองประตูต่อหนึ่ง ลองชนะมงขอประทานไหมครับ ลองเสมอมงปริเย่สองประตูต่อสอง เลออาร์พ่ายโอลิมปิกมาร์เซย์หนึ่งประตูต่อสอง เมดพ่ายปารีสยังแชงแมงศูนย์ประตูต่อสอง และตูลูสพ่ายแบดศูนย์ประตูต่อสามสรุปตารางคะแนนในส่วนลีกเอิงฝรั่งเศส อันดับหนึ่งปารีสยังแชงแมงสามสิบสี่นัดเจ็ดสิบหกแต้ม โมนาโกอันดับที่สอง สามสิบสี่นัดหกสิบเจ็ดแต้ม แบดอันดับที่สามครับ สามสิบสี่นัดหกสิบเอ็ดแต้ม สี่ลิวครับ สามสิบสี่นัดห้าสิบเก้าแต้ม ห้านีส สามสิบสี่นัดห้าสิบห้าแต้ม หกลียง สามสิบสี่นัดห้าสิบสามแต้ม ลองอันดับที่เจ็ด สามสิบสี่นัดห้าสิบเอ็ดแต้ม มักเซอันดับที่แปด สามสิบสี่นัดห้าสิบแต้มเก้าแรงครับ สามสิบสี่นัดสี่สิบเจ็ดแต้ม สิบแลนครับ สามสิบสี่นัดสี่สิบหกแต้ม สิบเอ็ดตูลูส สามสิบสี่นัดสี่สิบสามแต้ม สิบสองมงเปริเย่ สามสิบสี่นัดสี่สิบเอ็ดแต้ม สิบสามสตาร์บุ๊ก สามสิบสี่นัดสามสิบเก้าแต้ม สิบสี่น้อง สามสิบสี่นัดสามสิบสามแต้ม สิบห้าเลออาร์ฟ สามสิบสี่นัดสามสิบสองแต้ม สิบหกเม็ด สามสิบสี่นัดยี่สิบเก้าแต้ม สิบเจ็ดลอริยอง สามสิบสี่นัดยี่สิบเก้าแต้ม และอันดับที่สิบแปดครับเก่งมงฟูด สามสิบสี่นัดยี่สิบห้าแต้ม ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ สปาร์ตารอตเทอร์ดัมชนะเฮโรวีนสองประตูต่อหนึ่ง วินเทจเสมออาแจกอัมสเตอร์ดัมสองประตูต่อสอง วอลเลดัมพ่ายโกเฮดอีเกิลหนึ่งประตูต่อสอง เฮริเคิลเสมอฟอร์ทูน่าซิตาร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ อามาเลซิตี้พ่าย เอ็น ซี ไนมาเกนหนึ่งประตูต่อสี่ เฟยนูชนะเอ็กเซเชอร์สี่ประตูต่อศูนย์ เอซอักมาเสมออูทักสามประตูต่อสาม พี อี ซี สโวพ่ายทเวนเต้หนึ่งประตูต่อสอง และ พี เอส วี ไอโอเฟนชนะ อาร์ เค ซี วักไว้สามประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมันฮัมบูร์กชนะเนิร์นแบกสี่ประตูต่อหนึ่งไกเซอร์สลาวเทิร์นชนะไอทักบาวชวายห้าประตูต่อศูนย์ฮันโนเวอร์พ่ายเฮาเทนคิวไปหนึ่งประตูต่อสองกอยเทเฟิร์ชนะชาลเก้ศูนย์สี่ สองประตูต่อศูนย์ดุยเซดอฟชนะมักเดนบวกสามประตูต่อสองฮันซาลอสต็อกพ่ายพาเดอร์บอลหนึ่งประตูต่อสองเอเวอร์แบกพ่ายคาสคูศูนย์ประตูต่อสามออสนาบุกชนะแฮร์ธาเบอร์ลินสองประตูต่อหนึ่งและเวลเฮนพ่ายซังเปาลีหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพมาเทเวลพ่ายเซนต์จอห์นสโตนหนึ่งประตูต่อสองลิวิงตันเสมอเฮเบนีนขอประทานไหมครับฮิบเนียนนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งและลอร์ดเคาน์ตี้เสมออาบาดีนสองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปนเออีบาชนะกาตาเคนาหนึ่งประตูต่อศูนย์อันกอร์กอนเสมอบายาโดลิดนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเรอัลซาราโกซาเสมอราซิ่งฟอร์โรสสองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลีกทูนะครับรอบเพย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นสู่ลีกวันนะครับรอบชิงชนะเลิศคอรี่ทาวนะครับชนะคูเล็กซันดาสองประตูต่อศูนย์โดยทางด้านคอรี่ทาวนั้นได้สองประตูจากดานิโลออสซี่นาทีที่สี่สิบเอ็ดและเลียมเคลลี่นาทีที่แปดสิบห้าจบเกมคู่นี้นะครับคอรี่ทาวชนะคูเล็กซันดาสองประตูต่อศูนย์ทำให้ทางด้านคอรี่ทาวนั้นได้เลื่อนชั้นสู่ลีกวันของอังกฤษนะครับ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลต่างประเทศที่น่าสนใจซูเปอร์ลีกของตุรกีกาตาสลายพ่ายเฟเนบาเช่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดนฮัมมาบี้ชนะ เอ ไอ เค โซนาสองประตูต่อหนึ่งบอมมาบอสคาน่าชนะนอตโคปิงสองประตูต่อหนึ่งและวานาโมพ่ายคักมาศูนย์ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์เกตตันนะครับพัเสมอคู พี เอส ศูนย์ประตูต่อศูนย์และ อี ไอ เอฟ เสมอลาติหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก โอ บี โอเดนเซ่ชนะเลนดอสสองประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ